ครับผมกราบสวัสดี FC ออกโรนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับเมื่อนี้เขากะมาพบมาพอกันนึกเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทางฮานอยนะครับวันนี้ก็วันพฤหัสนะครับวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 นะครับก่อนอื่นก็มาดูฮานอย 6 เม็ดงามๆนะครับ 8 4 8 6 3 2 7 3 7 0 9 5 4 นอยนะครับนอยเฉพาะกิจ ฮานอยเฉพาะกิจฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับลูดวิ่ง 19 ประตูมันล่าง 7 แล้วก็ 9 นะครับลูดวิ่ง 7 กับ 9สำหรับหลักลูด 19 ประตูบนล่างนะครับเนาะ ส่วนนอย 6 เม็ดก็ตามนี้นะครับก็กลับด้วยนะครับ ไปกลับบนล่างนะครับเนาะ นะครับวันพฤหัสมันชอบใช้เลขหากินนะครับนั่นก็คือ8 4 8 6 แล้วก็ 3 2 นะครับ เราก็ตัวเดิมนี่แหละนะครับในเมื่อมันเล่นเลขหากินเราก็เลขหากินนะครับ86ออโก้นี่แตก 2 3 อาทิตย์ติดแล้วสำหรับวันพฤหัสนะครับปล่อย 2 วันพฤหัสแตก 2 วันพฤหัสตรงๆด้วย86เต็มๆ2อาทิตย์แล้วนะครับผมสำหรับ2พฤหัสนะครับ นะครับวันนี้ก็เอาเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเลขฮานอยมันอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับผม ในเมื่อมันมาเลขหากินเราก็ใช้เลขหากินนี่แหละนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับ นะครับไม่รู้ว่าออโก้จะพลิกไปยังไงนะครับวันพฤหัสนะครับมันก็อยู่แต่เลขหากินนี่แหละเอามัน3เม็ดบนนี่สวยนะครับ นะครับ8 4 4 8 8 6 6 8 3 2 2 3นี่นะครับ นะครับมันก็ออกแต่ตัวเดิมมันล็อกเอาแต่เลขหากินนี่นะครับเนาะเลขฮานอยนี่มันพฤหัสนะครับ8 4 8 6 3 2นี่มาทุกอาทิตย์นะครับ นะครับผมคือเด่นมากนะครับเราก็เอาเข้ามาเหมือนเดิมนะครับเลขฮานอยมันใช้เลขหากินเราก็เอาปล่อยให้หากินนี่แหละนะครับไม่คิดอะไรเยอะเลยนะครับผม นะครับ ส่วนตามสูตรก็จะเป็น 7 3 7 0 9 5นะครับมีแค่3ตัวนะครับ 4ตีเลข3ตัวบนสูตร3ตัวล่างนะครับมีแค่นี้เลยนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับ นะครับผมก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับก็ถามว่ายากไหมพฤหัสยากแหละนะครับแต่ ออโก้ก็ไม่รู้จะพลิกไปยังไงนะครับเอามันตัวเดิมนี่แหละนะครับในเมื่อมันแตกตลอดเราก็เอาตัวเดิมนี่เอาชุดนี้แหละนะครับไม่มีอะไรเยอะเลยนะครับเนาะ นะครับ เม็ดเดียวก็86นะครับ3ตัว4 8 6 3 7 0 3 9 5นะครับคือเราใช้แค่เลข หากินนี่เน้นเลย3เม็ดบนนี่สวยนะครับ นะครับผมมันไม่เคยขาดจากเลขหากินนะครับพฤหัสที่แล้วนี่ออโก้แตก84แตก86เห็นไหมครับ นะครับเอาเหมือนเดิมนะครับเลขฮานอยมันอยู่เดิมๆนะครับผมนะครับเราไม่ต้องเปลี่ยนหรอกนะครับเลขแค่มีแค่ไม่กี่เม็ดนะครับผมเอาตัวเดิมไม่แหละนะครับเนาะยังไงก็น่าจะมาไม่พลาดหรอกนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลจนเกินไปนะครับยังไงก็มา นะครับสำหรับ ฮานอย6มินินะครับผมก็ไปกับบนล่างนะครับเนาะ นะครับก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับวันพฤหัสนะครับ อีกสิ่งหนึ่งอย่างที่มันจะมาคือเบิ้ลนั่นแหละนะครับ ถ้าไม่เบิ้ลเยอะถ้าไม่เบิ้ลเยอะจนเกินไปนะครับก็น่าจะมาเต็มนะครับไม่ว่าจะเป็น8 4 8 6หรือว่า3 2นะครับ มันมาทุกวันพฤหัสเลยนะครับมันมาตลอดแล้วก็เอาแปะเข้าไปเนาะนะครับผมก็สวยที่สุดแหละนะครับ3บนมันคือมันเป็นสถิติเลขนะครับ ส่วน3ตัวล่างก็จะเป็นสูตรนั่นแหละนะครับ73 70 95นะครับเนาะ นะครับมันก็ฮานอยมันก็ออกตัวเดิมๆวนอยู่นี่แหละนะครับมันก็วนไปวนมาคือมันออกตัวเดิมนะครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมันหรอกนะครับ นะครับมันก็อยู่นี่แหละนะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนมากมายหรอกฮานอยนะครับมันก็วนอยู่เดิมๆนะครับเนาะ นะครับ สายไม่แตกก็นั่นแหละนะครับสายไม่บน8 4 8 6 3 2นะครับเนาะเลขหากินนะครับตามนี้เลยเนาะ ส่วนรูดวิ่งก็7กับ9นะครับ19ประตูล่างเนาะตามนี้แหละนะครับวันนี้อโก้ขึ้นมาทำคลิปบ่าย2เกือบครึ่งแล้วนะครับ บ่าย2ตอนนี้มันบ่าย2:26แล้วนะครับเดี๋ยวโก้ไปเอาคลิปก่อนนะครับเนาะ คือวันนี้มันบ่าย2:26แล้วนะครับ นะครับผมถ้าพี่น้องอยากได้หวยหุ้นก็ ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับหวยหุ้น นะครับ ส่วนใครที่อยากได้ทุกนั้นทุกหวยทุกหุ้นก็ไปในกลุ่มไลน์นะครับID ไลน์ก็ ADI 2538นะครับ เบอร์ไลน์ก็ 0991903238นะครับเนาะหรือว่าพี่น้องจะสแกน QR code ก็ได้นะครับเนาะตามนี้เลยนะครับพวกหุ้นของโก้พวกหุ้นนิเคอี นี่นะครับนิเคอีเช้าก็รูด7นิเคอีบ่ายก็รูด1 6ก็เข้าบนล่างนะครับนะครับ หุ้นเทพออโก้เนี่ยจะเป็นนิเคอีนะครับที่ว่าเข้าทุกวันแหละนะครับรูดเอาเข้าทุกวันนะครับ นะครับแตก2เด้ง2เด้งนี่หลายวันแล้วนะครับ หุ้นนิเคอีเช้านิเคอีบ่ายปังนะครับผม ก็ พวกลาว HD น้อย HD นี่เข้าจีนนี่เข้าตลอดนะครับวันนี้ก็กด2ได้อีกนะครับรูด2กับ7ก็มา7 7แล้วก็2 1นะครับรูด2รูด7กินบนล่างอย่างนะครับ นะครับคือหวยหุ้นนี่นะครับ พี่น้องยังได้ก็แบบในกลุ่มไลน์นะครับเนาะพวก จีนพวกห้างเซ้งนี่นะครับเนาะจีนเช้าวีนี่คืออีเช้านี่นะครับปังทุกวันนะครับลาวเอ็กต่างนะครับปังนะครับ นะครับเมื่อเช้าก็มานะครับลาวเอ็กต้านะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับ หวยหุ้นก็นำเนี่ยนะครับเนาะหวยหุ้นนะครับเป็นกลุ่มไลน์นะครับ add ID ไลน์เบอร์ไลน์ QR code ได้หมดนะครับเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับ นะครับตัวนี้กลุ่มออโก้ก็40กลุ่มแล้วนะครับออโก้กำลังขยายกลุ่มนะครับเนาะตอนนี้ก็ได้40กลุ่มแล้วนะครับกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ก็มีหมดนะครับเนาะก็พี่น้องก็สามารถเข้าดูแนวทางได้นะครับ เข้าไปแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับกลุ่มไลน์ออโก้นี่คือเข้าฟรีนะครับ นะครับเนาะช่วงนี้ออโก้กำลังขยายกลุ่มนะครับอ่ะ ใครที่ได้หุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์แหละนะครับไอดีตามนี้เลยเนาะนะครับผม add มาเดี๋ยวออโก้เข้ากลุ่มไลน์ครับเข้าฟรีนะครับ ของฟรีไม่มีในโลกมีแต่ออโก้แหละนะครับเนาะไปเจอในกลุ่มไลน์นะครับ ID เบอร์ QR code ได้หมดนะครับ แนวทางก็ดูฟรีนะครับปังก็ปังนะครับเนาะสำหรับหวยหุ้นนะครับ ส่วนฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังแล้วกันนะครับผมก็ขอให้แตกขอให้มาทุกทางนะครับจะลูดจะวิ่ง จะเจาะจะเด่นจะเน้นจะวินก็ขอให้ปังทุกทางเนาะนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยแล้วกันสำหรับฮานอยวันนี้นะครับผม นะครับส่วนลาวพัฒนาเมื่อวานก็น่าจะมารูด5นะครับ ลาวพัฒนาออโก้วานนี้รูด2กับ5มา5เห็นไหมครับเจาะไม่เข้านะครับมันออก50ของเรามัน52ไม่เดียวนะครับ252นะครับ ก็แพ้ไป2แต้มนะครับออโก้คิดว่ามันจะเป็น2552นะครับมันดันเป็น50ซะงั้นนะครับมันครึ่งๆเลยนะครับแต่มันก็เข้ารูด5แหละลาวพัฒนาวันนะครับ ลาวพัฒนาวันก็เข้ารูด5นะครับ เจาะไม่เข้าแต่เข้ารูด5แหละนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับ ส่วน ฮานอยมันก็มาน่าจะมา15นะครับเฉพาะกิจวันนี้ก็หวังว่าจะ มาพิเศษปกติ VIP ก่อนนะครับ คือ วันนี้นี่8 4 8 6 3 2 1สวยมากนะครับ ก็ จะไปทางไหนก็ขอให้ปังเนาะนะครับไม่มีอะไรเยอะนะครับในทางออโก้นี่คือมีแค่นี้6เม็ดทุกวันนะครับ เม็ดเดียวก็นั่นแหละนะครับ8 6นะครับเนาะรูวิ่งก็7กับ9นะครับอันนี้คือย้ำมา2เนาะนะครับเดี๋ยวก็ไปเอาคลิปก่อนนะครับเนาะตอนนี้มันบ่าย 2:30แล้วนะครับประมาณ10 นาทีเดี๋ยวพี่น้องได้ชมกันนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ติดตามให้โอโก้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ออโก้จะลงไว้ ออโก้ของออโก้จะมี2ช่องนะครับออโก้ทำช่องสำรองไว้ช่อง1ช่องนะครับ นะครับเนาะคือช่องออโก้วางเลขเด็ดนี่นะครับคือออโก้ทำขึ้นมา2ช่องนะครับออโก้ทำช่องสำรองไว้ด้วยนะครับเพราะว่าช่องหลักออโก้นี่มัน สร้างรายได้ไม่ได้นะครับออโก้ก็เลยทำช่องสำรองไว้เนาะนะครับผมก็พี่น้องก็สามารถดูได้2ช่องเลยนะครับ ส่วนช่องสำรองนี่ต่อไปออโก้อาจจะเอาวิดีโอพวกหุ้นเอามาลงนะครับพี่น้องก็สามารถ กดติดตามได้นะครับเนาะอันนี้คือช่องสำรองของออโก้นะครับออโก้วางเลขเด็ดนี่นะครับเนาะอันนี้คือช่องสำรองนะครับเนาะ ออโก้ก็ทำช่องสำรองเข้ามาด้วยนะครับ นะครับผมคือ เราก็ทำ ช่องสำรองมาด้วยนะครับช่องจริงนะครับไม่ใช่ช่องปลอมเนาะนะครับผม เมื่อวานนี้ก็การดูไป18ครั้งนะครับช่องจริงนะครับออโก้ไม่ได้ มันไม่มีใคร <laughs> เคยพูดยังไงล่ะคือช่องจริงแหละนะครับพี่น้องสามารถกดติดตามได้นะครับ อันนี้คือช่องจริงเนาะมันผู้ติดตามประมาณ7คนนะครับเดี๋ยว พี่น้องสามารถ เข้าไปดูได้นะครับ นะครับติดตาม พี่น้องสามารถกดติดตามให้2ช่องได้เลยนะครับเนาะอันนี้คือช่องสำรองนะครับ ช่องสำรองนี่ออโก้อาจจะเอาพวกหวยหุ้นมาลงนะครับ นะครับเนาะก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามออโก้ด้วยไม่ว่าจะเป็นทางช่องสำรองหรือช่องหลักนะครับเนาะก็ทำให้2ช่องแหละนะครับแต่ช่องหลักจะทำแค่ ฮานอยนะครับช่องสำรองนี่ช่องออโก้วางเลขเด็ดนี่อาจจะทำหุ้นด้วยนะครับอาจจะทำวิดีโอหุ้นลงนะครับเนาะทำวิดีโอหุ้นลงทำ short ลงนะครับ นะครับคือช่องสำรองนี่ต่อไปอาจจะออโก้อาจจะใช้ เป็น อาจจะใช้เป็น หลักเป็นช่องหลักก็ได้นะครับพี่น้องก็สามารถ กดติดตามได้เนาะนะครับผมนะครับช่องนี้แหละนะครับเนาะช่องจริงนะครับ ผู้ติดตาม7คนนี่แหละนะครับ ก็ตามนี้นะครับผมอันนี้ช่องจริงนะครับเนาะแต่เป็นช่องสำรองของออโก้นะครับ แต่ออโก้จะเอามาทำเป็นช่องหลักก็แหละนะครับเพราะว่าช่องหลักมันสร้างรายได้ไม่ได้นะครับออโก้ก็เลยสร้างช่องสำรองไว้ก่อนนะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามให้ออโก้ด้วยแล้วกันนะครับ2ช่องเลยเนาะครับผมก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับผม จะปลูดจะวิ่งจะเจาะจะเดินจะเน้นจะวินก็ขอให้ปังทุกทางนะครับขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผม นะครับวันนี้ก็มันถามว่ามันยากไหมมันก็ยากแหละนะครับ นะครับยากแหละแต่มันก็ไม่เกินความสามารถเราหรอกนะครับ เพราะว่าเรานี่วันพฤหัสนี่มันเข้าตลอดใช่ไหมครับ นะครับคือ วันพฤหัสของเรานี่มันมาตลอดนะครับมันก็ปังตลอดเนาะนะครับผมสำหรับวันพฤหัสนะครับ ถึงมันจะไม่มา 2-3 หน่วยแต่มันก็มา1หน่วยทุกพฤหัสเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะเม็ด86นะครับออโก้ของออโก้นี่เข้านี่บ่อยบ่อยมากนะครับ นะครับ8668นี่คือของออโก้เนี่ยแตกมา 2-3 อาทิตย์แล้วมั้งนะครับคือแตกบ่อยมากนะครับ3223ปังจริงแล้วก็86นะครับ นะครับ8668ปังมากเหมือนกันนะครับ จีนบ่ายนี่มา7มา2เลยนะครับปังนะครับเนาะ จีนวี จีนวีนะครับจีนวีมาไหม จีนบ่ายวีรูด1กับ4โอ้2เด้งแล้วนะครับ จีนบ่าย VIP ออโก้ก็รูด1รูด4ก็ ออก1 6 2 4 2เด้งนะครับ จีนบ่ายรูด2กับ7ออก7 7 2 1เห็นไหมครับจีนบ่ายกด2เด้งจีนวีกด2เด้ง นี่วีรูด9กับรูด7ก็เข้า9แล้ววีรูด7รูด0กับรูด1ก็เข้า0เห็นไหมครับปังนะครับ6 7ตัวนี่คือกดยับนะครับ นะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับปังนะครับพูดง่ายๆคือปังนั่นแหละนะครับกด2เด้ง2เด้งหัวหุ้นนะครับเนาะพี่น้องก็สามารถไปเอาในกลุ่มไลน์ได้นะครับผมก็ add ไลน์ตามที่ออโก้ให้นั่นแหละนะครับที่ออโก้ให้ดูนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับปังนะครับนะครับใครอยู่กลุ่มออโก้นี่คือปังแน่นอนนะครับสายรูดนี่ต้องบอกว่า เอากระสอบไปใส่เงินนะครับผม นะครับสายหุ้นนี่เอากระสอบไปใส่เงินเลยนะครับ ใครที่เป็นสายรูดนี่คือรวยแล้วก็รวยแล้วก็รวยนะครับ นะครับเนาะตามนี้เลยนะครับ ID Line นะครับผม นะครับ ADI 2538เบอร์ไลน์ก็ 0 9 1 9 0 3 2 3 8 นะครับหรือว่าพี่น้องจะสแกน QR Code ได้หมดนะครับเนาะไปเจอกันในกลุ่มไลน์นะครับผม ใครที่อยากฟังเรื่องหุ้นนะครับอ่ะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับขอให้โชคดีมีชัยแล้วกันทุกท่านละกันนะครับ เป็นเอาก็อาจจะพูดไม่ค่อยชัดบ้างแหละนะครับรัวบ้างไม่ชัดบ้าง โม้บ้างคุยบ้างก็แล้วแต่แหละนะครับออโก้ก็ ขอตัวขอไปมาณที่นี้นะครับผมออโก้ก็สไตล์แหละนะครับพูดเอามีมบ้างเอาฮาบ้างนะครับ แต่ทางออโก้นี่ไม่เคยทำเล่นนะครับเอาจริงตลอดนะครับเนาะ นะครับผมวันนี้ก็ขอให้ปังละกันสำหรับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ตามนี้แหละนะครับเราเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้หรือว่าในกลุ่มไลน์นะครับเนาะไปเจอกันไปแล้วครับผมสวัสดีครับ